สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายกันไปนานนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะทุกคน ก็ตั้งแต่ต้นคริสต์มาสบ้างทำคุกกี้ แล้วก็มีนัดกับญาติๆนะคะ เฉลิมฉลองแบบว่าเป็น วันคริสต์มาสอะเนาะ ก็ มาค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีกินข้าวนะคะ ข้าวเหนียว ซึ่งไม่ได้กินนานแล้วด้วย ไม่มีเวลาทำกินด้วย ข้าวเหนียวไข่ต้มนะคะ แล้วก็ นี่ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้พี่น้อง น้ำพริก น้ำพริกเป็นคือจังน้ำพริกปลาทูเนาะ แต่ว่าเฮาใส่ ปลาทูนาแทนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผักนี่ค่ะ น้ำลายแตก อันผักชี แครอท แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ สะเดา อุ้ย แล้วก็มีสตอนะคะ นี่จ้ะสะเดา สั่งมาจากอาเซียช็อปเด้อพี่น้อง แพงแน่แต่กะนะ นานๆทีกินพอให้มันสมอยากเนาะ สั่งมาสองมัดนะคะ ก็สั่งมาปุ๊บเราก็ต้องรีบทำ เพราะว่าสะเดามันจะ อยู่ได้บ่ดนนะพี่น้อง มันสีแบบหล่นน่ะนะ ดอกมันสีหล่น อุ้ย เขาติดมือซ้ำ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ย สตอกินไปเบิดหน่วยหนึ่งเลยเด้อ <laughs> กินเบิดไปฟักหนึ่งแล้ว มาเด้อคำใหญ่ๆพี่น้อง ขออนุญาต กระดาษเช็ดมือพี่น้อง ใส่น้ำ มา กิน มาแบบหน้าสดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามีเวลาหลายเด้ ก็ยังจะทำเค้กนะคะ ไม่ใช่เค้กสิ คุกกี้ สิเฮ็ดคุกกี้อันมื้ออื่น น้องสาวพ่อใหญ่เพิ่นอันเชิญไปกินข้าวอยู่บ้านพี่น้อง คริสต์มาสก็เลยนะ ก็เลยไป สิซื้อเฮ็ดคุกกี้ไปให้เพิ่นนะเบิ่ง แซ่บ คิดฮอดบ้านแฮง คำใหญ่ๆ สตอ มันดำจั่งซี้ เพราะว่ามันซ้ำซื่อๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกวิธีอันแกะสตอง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเอาสตอมาจั่งซี้แม่นบ่ เอามีดมาบั้งเด้อพี่น้อง บั้งตรงนี้มัน บั้งจั่งซี้แหม เห็นบ่ บั้งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วเวลาเราแกะนะมันง่ายพี่น้อง แกะออกจั่งซี้ นี่ ก็ออกมาเป็นเม็ดเลย มันง่ายเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปอันหยังนี่ เฮาบังมันก่อน เหมือนหั่นครึ่งอะ เพื่อที่จะให้มันแกะง่ายนะ อันนี้เคยไปอยู่ภาคใต้เด้อพี่น้อง เจ้านายเพิ่นบอก ไปดูแลคนแก่เนาะ เวลาเฮ็ดกับข้าวผัดสะตงสะตอนี่เพิ่นก็บอกนะว่าเนี่ยต้องทำอย่างนี้นะ มันง่ายนี่ แกะง่ายนี่ เห็นไหม เพิ่นว่า นี่ เปิดปุ๊บ ดันมันออกมาแล้วก็แกะออกมาจั่งซี้ นี่ มันบังมันเป็นจั่งซี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไป บ่เว้าหลาย ยายห่าง หิวข้าว เฮ็ดกับข้าวให้คุณชายมื้อนี้กินในครัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคือเก่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้าน เพราะว่าเขาพักร้อน พรุ่งนี้ก็ทำครึ่งวัน พักร้อนแล้วทีนี้ก็นะ เพิ่นบ่ได้ไปนะ มาจากเขาออฟฟิศ กินของเหม็น <laughs> แต่แซ่บ เล็บก็บ่มีเวลาไปเฮ็ดเบิ่งเนี่ย จนสามีท้วงว่า ที่รัก มันสิสุดแล้วเด้นี่ เพิ่นว่า ก็เลยว่าฉันบ่มีเวลาไปเฮ็ด เดี๋ยวมื้อนี้แหละ นัดกับคนที่บ้านอีก จะเอาขนมไปให้เขาชิม เอา